สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเดินไพ่2เหรียญนะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่2ดาบ อ๋อขอโทษค่ะ เมื่อกี้เป็นไพ่ควีนถือดาบเนาะ ตามด้วยไพ่2ดาบและเป็นไพ่เดทนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะ มีชาวราศีธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะ มีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับกับใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนเก่า คนเก่าวนกลับมาเริ่มใหม่ กลับไปกลับมา วนไปวนมานะคะ อยู่ในชีวิตของกันและกันมานานนะคะ แต่ถามว่ามันจบหรือยังไม่รู้สึกว่ามันก็อยู่ในช่วงของการรักๆเลิกๆวนไปเวียนมาในชีวิตค่ะ บางครั้งบางทีเราเลิกกับเขาแล้วแต่ว่า ยังเห็นหน้ากันอยู่ ยังใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ใกล้ๆกันอยู่อะไรเงี้ย บางคนทำงานที่เดียวกัน บางคนมีสังคมเดียวกัน บางคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่า ยังเห็นหน้าค่าตาอยู่ ทำให้ความรู้สึกมันก็ยัง move on เป็นวงกลม บางครั้งบางทีมันก็ยังตัดใจไม่ได้ เริ่มใหม่ไม่ได้ ทั้งที่ก็พยายามนะคะ ที่จะประคับประคองหัวใจ พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ 2นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนนะคะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ ตัวเลือกทางเลือกนี้อาจจะเข้ามาทางคุณหรือเข้ามาทาง คนที่คุณคิดถึงก็ได้นะคะ หมายถึงว่ามีการประคับประคองคน2คนนะคะ ความสัมพันธ์2ความสัมพันธ์อยู่ในมือแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับ อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจที่จะเลือกหรือไม่เลือก นะคะเลือกในที่นี้หมายถึงว่าเลือกใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าไม่เลือกทั้งคู่หรือว่าเลือกทั้งสองคนไว้ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวราศีกันลัคนากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความรักของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Tower ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่3ดาบนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์คำพูดเนาะเพราะว่าปัญหาจุกจิกกวนใจหรือว่าปัญหาที่สะสมมานานอาจจะถึงขั้นแตกหักได้ในช่วง เดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับของชาวกันเนาะหรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไปไปกลับๆนะคะความสัมพันธ์ที่เป็น third มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ อันเนี้ยชาวราศีกันลัคนากันมีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะพังทลายความสัมพันธ์นี้ลงด้วยตัวของคุณเองแล้วหันหลังนะคะให้กับถ้วยหันหลังให้กับความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันถามว่าคุณอยากจะไปไหมไม่รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปค่ะแต่รู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของเราสิ่งที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราขาดหายช่องว่างในความสัมพันธ์มันไม่ถูกเติมเต็มนะคะคุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาหรือตัวเขาก็ได้นะใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้ที่เลือกที่จะเขาเรียกว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่แตกหักแตกร้าวนะคะเราหันกลับมาโฟกัสในเรื่องราวของครอบครัวของตัวเองนะคะ ดูแลผู้ใหญ่ในบ้านนะคะกลับมาสนใจในเรื่องราวของสุขภาพการงานความมั่นคงการเงินของตัวเองเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่ชาวกันคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวกันก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะชาวราศีกันลัคนากันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นคนที่คุณคิดถึงมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Moon ค่ะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ The Star ค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ10ดาบนะคะ และเป็นไพ่9เหรียญชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ถามว่าที่ผ่านมา ในความสัมพันธ์ที่มีการเทกันไปเทกันมามีการทำให้กันและกันต้องเจ็บปวดเสียใจนะคะตัวคุณยังรู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณนะชัดเจนนะแต่ตัวเขาไม่ชัดเจนตัวคุณชัดเจนคุณอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณอยากให้เขาชัดเจนคุณอยากให้เขาแบบเขาเรียกว่า ปรับปรุงแก้ไขในความสัมพันธ์นี้ให้มันมั่นคงสักที แล้ว ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะน่าจะมีการสื่อสารหรือว่าน่าจะมีการพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น นะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าสิ่งที่สื่อสารไปอะค่ะตัวเขารับรู้ไหมตัวเขารับรู้แต่ตัวเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วคุณก็เหนื่อยเหลือเกินที่จะประคับประคองถามว่าตัวคุณหมดศรัทธากับคนคนนี้หรือว่าหมดศรัทธาในเรื่องราวของความรักไหมก็ไม่แต่ถ้าหากว่าการที่คุณอยู่คนเดียวแล้ว มีความสุขสบายใจมากกว่าการที่มีเขาอยู่ในชีวิตไม่รู้สึกว่าชาวกันเองก็น่าจะเลือกที่จะยอม เจ็บแล้วจบนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึงค่ะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันมาดูกันนะคะ Hierophant ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้เท้าค่ะ ในความสัมพันธ์คุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนอะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวกัน ความจริงแล้วตัวเขายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะทั้งที่ก็รู้ว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางครั้งบางทีมันถูกที่ผิดเวลานะคะหรือถูกเวลาแต่ผิดที่อะไรประมาณนี้ สลับกันนะคะตัวเขารู้ค่ะนะคะแล้วก็เขาก็มองว่าตัวคุณน่ะเป็นส่วนที่ดีเป็นสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งในช่วงชีวิตเขาที่เขาเคยเจอเป็นคนที่คอย support เป็นคนที่คอยเขาเรียกว่าเป็นลมใต้ปีกสามารถปรึกษาสามารถเป็น safe zone สามารถเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เตือนสติเขาได้ในทุกๆครั้งที่เขารู้สึกว่า ไม่มีสติหรือว่าสติหลุด ไปจากตัวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่มี mindset ที่ดีมีความคิดที่ดีเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเมตตามีความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ตัวเขาและคนรอบข้างด้วยหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตซึ่งตัวเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ถามว่าตัวเขาอยากจะพัฒนาไหมอ่ะไม่รู้สึกว่าตัวเขามีความคิดที่อยากจะพัฒนานะคะแต่อาจจะเป็น ในส่วนของเมื่ออนาคตเมื่อเขาพร้อมแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่รู้สึกว่าตัวเขามีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบที่มันเหมือนกับว่าต้องแบกรับ เขามีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะคะแล้วก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล เขาอยากให้ชาวกันเนี่ยคอยอยู่เคียงข้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกนะคะไพ่ Hangman ค่ะ7ถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ Hermit นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ จะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตนะคะ ถึงตัดก็ตัดไม่ขาด ยังมีการเขาเรียกว่ายังมีการส่อง ยังมีการดู ยังมีความห่วงใยที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนาในเร็วๆนี้ เป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่ายังจะมี energy ที่ส่งถึงกันและกันได้ ซึ่งตัวคุณและตัวเขาทั้งคู่สามารถที่จะเซนหากันได้ว่าในช่วงเวลานี้ ยังมีคนที่คอยเป็นห่วง ยังมีคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกออกไป แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่9ถ้วยค่ะ ไพ่1ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะไพ่ทาโร่จะแนะนำว่า สิ่งไหนที่ คุณ ควบคุมได้ ให้ลงทุนกับสิ่งนั้น นะคะ สิ่งไหนที่ควบคุมไม่ได้ให้วางไว้ตรงนั้น ดังนั้นไพ่บอกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางครั้งบางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าบังคับกฎเกณฑ์จิตใจของใครได้ เราควบคุมและบังคับได้แค่ตัวของเราเท่านั้น ดังนั้น พิจารณาดูค่ะว่าสิ่งไหนที่เรา เลือกที่จะโฟกัสหรือลงทุนแล้วมันได้กำไร ก็ทำในส่วนนั้น อย่างเช่นการงานการเงินความมั่นคงชีวิตของคุณทำให้มันดีไปเลย ส่วนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเราคิดว่าตัวเราดีมากๆแล้ว เรามีคุณค่า เราทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าหากว่าตัวเขาไม่ได้เห็นคุณค่า ไม่ได้เห็นความดีของตัวคุณนั้น วางเขาไว้ตรงนั้นค่ะนะคะ แล้วกลับมาโฟกัสตัวเอง เป็นกำลังใจให้ชาวกันย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ